สวัสดีครับ ชาว Alien Workshop Mystery ทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้ผมมีเรื่องราวที่ทั้งน่าทึ่งและชวนให้คิดตามจนนอนไม่หลับมาฝาก เรื่องราวของวิศวกรผู้ปราดเปรื่องคนหนึ่ง ที่เคยได้รับการยอมรับนับหน้าถือตา แต่แล้วเขากลับต้องล้มลง เพราะความหลงไหลในบางสิ่งบางอย่าง ที่ทำให้ชีวิตเขาพังทลายลง เรื่องราวนี้เริ่มต้นที่เมืองซาราเยโว ประเทศบอสเนียและเฮอร์เซโกวีนา เมืองที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองแห่งประวัติศาสตร์และปริศนา ที่นั่นมีข่าวลือเล่าขานถึงอุโมงค์ปริศนา ที่ซ่อนอยู่ในป่าลึก ไม่มีใครรู้ว่ามันคืออะไร หรือมันสร้างขึ้นเพื่ออะไร แต่สำหรับอเล็กซานดาเปโตรวิช วิศวกรโยธาผู้เชี่ยวชาญด้านโครงสร้างโบราณ เขาเชื่อว่าอุโมงค์นี้ไม่ใช่แค่โครงสร้างทางธรณีวิทยาธรรมดา ความเชื่อของเขาคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด ซึ่งจะนำพาเขาไปสู่การเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่คาดคิดและบางสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล อเล็กซานดาใช้เวลาหลายปี ศึกษาข้อมูลทางธรณีวิทยาและประวัติศาสตร์ของพื้นที่ เขาทุ่มเททุกอย่างที่มี จากแผนที่และภาพถ่ายดาวเทียม เขาพบความผิดปกติบางอย่าง โครงสร้างของอุโมงค์นี้ไม่ได้สอดคล้องกับชั้นหินตามธรรมชาติ มันมีความแม่นยำทางเรขาคณิตที่น่าทึ่ง เกินกว่าเทคโนโลยีของมนุษย์ในยุคนั้นจะทำได้ เขาทุ่มเทเงินทั้งหมดที่มีเพื่อจัดตั้งทีมสำรวจขนาดเล็ก พวกเขาค่อยๆรุกเข้าไปในความมืดมิดของอุโมงค์ ทุกก้าวที่เดินไปข้างหน้า ยิ่งทำให้เขามั่นใจว่าสิ่งที่เขาพบไม่ใช่แค่ถ้ำโบราณ มันคือโครงสร้างบางอย่างที่ถูกสร้างขึ้นโดยใครบางคนที่ฉลาด